สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม
เป็นเรื่องอาจจะไม่ได้หลอนไม่ได้อะไรมากแต่ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันมันมีอะไรที่มันแบบปะติดปะต่อกันแล้วมันก็ดูน่าสนใจดี
ครับ ครับ
อันนี้เป็นประสบการณ์จริงที่ผมเจอมาเองกับตัวประมาณเมื่อปีที่แล้วเองครับแจ็ค
อือ ๆ ๆ
ก็คือว่าวันนั้นอันนี้เป็นเรื่องแถมนะครับผม
ครับ
ก็คือวันนั้นนะครับเป็นเป็นวันที่ผมไปเรียนที่มอปกติเนี่ยแหละครับ
อืม
แล้วที่มอผมเนี่ยก็จะมีการซ้อมอ่าฟุตบอลกันในทุกๆทุกวันอยู่แล้วก็จะมีการซ้อมฟุตบอลกันก็จะเลิกกันประมาณสักทุ่มสองทุ่มประมาณนี้ฮะ
ครับ
และทีนี้ครับพี่แจ๊ควันนั้นน่ะผมมีนัดกับพี่สองคน
อืม
คือพอดีว่าก่อนหน้านี้มันมีกิจกรรมที่มอมันจะมีการขนของขนอุปกรณ์อะไรกันไป
ครับ
แต่ปรากฏว่าพี่สองคนนี้เวลาที่เขามามอเนี่ยเขามารถประจำทางแต่ขากลับถ้าเขาจะขนกลับเนี่ยมันมันก็ไม่ได้
อืม
แล้วก็ไอ้วันที่เขาขนมาเนี่ยฮะมันก็คือวันที่พ่อแม่เขามาส่งแต่ตอนเนี้ยพองานมาเสร็จแล้วเขาไม่รู้จะขนกลับยังไงแต่ด้วยความที่ว่าเราสนิทกันนะพี่แจ๊คเขาก็บอกว่าเฮ้ยโอ๊ตพี่รบกวนไปดีว่าไปส่งบ้านหน่อยบอกไม่มีปัญหาพี่ได้สบายมากเพราะว่าบ้านพี่เขาก็ด้วยความสนิทกันก็คือเคยไปกันอยู่ปกติ
ครับ อืม ครับ
พี่ที่นัดผมไว้เนี่ยเป็นผู้ชายกับผู้หญิงอ่ะผู้หญิงเนี่ยคือเขาเป็นแฟนกันนะผู้หญิงเนี่ยผมจะชื่อว่าพี่ฟ้าแล้วกัน
อืม
ส่วนผู้ชายเนี่ยเขาคือพี่ยักษ์ที่ผมเคยเล่าไปเมื่อตอนคืนหลอนมันออกค่ายครับที่เขาเจอผีที่นั่น
อา อา
คือพี่คนเดียวกันกับที่พี่ยักษ์
ครับ
วันนั้นนะครับพอเรานัดกันเสร็จแล้วพอน้องๆเขาซ้อมอะไรก็เสร็จแล้วเพราะว่าพี่ยักษ์เขาก็เป็นหนึ่งในนักกีฬาเหมือนกัน
อืม
พอซ้อมเสร็จปุ๊บก็เตรียมขนของเตรียมกลับบ้านปรากฏว่ามีน้องคนหนึ่งครับใช้ชื่อว่าไอ้ต้าแล้วกัน
ครับ
ไอ้ต้าเนี่ยบอกว่าพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตผมกลับด้วยดิบ้านมาทางเดียวกันนะฮะ
อืม
ผมกลับด้วยได้ไหมครับเดี๋ยวผมเลี้ยงส้มตำพวกนี้เอาโอเคมันยังไม่ดึกมากก็พาน้องไปส่งบ้านโดยที่ลักษณะการส่งคือผมจะกลับจากมอ
อืม
แล้วก็ไปที่บ้านน้องต้านี่ก่อน
ครับ
แล้วค่อยจะไปส่งพี่ยักษ์กับพี่ฟ้า
อา
พอผมไปส่งน้องต้าเสร็จแล้วเรียบร้อยปุ๊บผมก็ขับรถออกมาที่ถนนเส้นหนึ่ง
อา ครับ
พอขับมาถึงปุ๊บเนี่ยน้องต้าบอกว่าพี่เดี๋ยวพี่จอดส่งผมตรงนี้อีกหน่อยแล้วกันเดี๋ยวผมไปไปคืออันนี้หลังจากขอโทษที
อ้อ
พอดีหลังจากที่กินส้มตำไปแล้วนะคือกินอะไรกันเสร็จแล้วกินเรื่องเสร็จแล้วน้องก็บอกว่าเฮ้ยพี่พอดีผมนัดเพื่อนไว้ว่าจะไปที่สนามบอลกัน
ครับ ครับ
คือไปเล่นต่อด้วยความวันนั้นมันเป็นคืนวันศุกร์เลย
อืม
แต่ไปไปสนามบอลพี่พี่ไปส่งหน่อยนะอยู่ตรงนี้เอง
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เข้าไปซอยเนี้ยแล้วพี่ทะลุไปส่งพี่ฟ้ากับพี่ยักษ์ได้เลย
อืม
โอเคโอเคโอเคผมก็เลยไปส่งน้องพอไปส่งน้องก็ลงไปป๊าบที่สนามบอลถ้ากับว่าในในรถคันนี้ก็จะมีผม
ครับ
มีพี่ยักษ์แล้วก็จะมีพี่ฟ้า
อืม
ผมนั่งขับรถอยู่ข้างหน้าพี่ฟ้าพี่ยักษ์นั่งอยู่ข้างหลังเพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยไอ้น้องต้าเนี่ยมันนั่งอยู่ข้างผม
ครับ
ระหว่างที่ขับรถผ่านซอยเนี่ยพี่แจ๊คคือมันเป็นถนนเส้นใหญ่สองเส้นที่มันเชื่อมต่อกันได้ด้วยซอยนี้แต่ซอยนี้ครับพี่แจ๊คมันไม่มันไม่ใช่เป็นซอยที่เจริญมากครับมันก็จะมีทางรถคดเคี้ยวมีป่าปือมีป่าละเมาะมีบ้านคนไปหย่อมๆไป
อืม อืม ครับ
ตามแบบบ้านตามซอยชานเมืองนะครับ
ครับ
อยู่ๆพี่แจ๊ค พี่ฟ้าเขาก็พูดเรื่องหนึ่งขึ้นมา
อืม
เขาบอกว่าเอโอ๊ต มึงเคยได้ยินเรื่องเล่าเรื่องนี้ไหม
อืม
เรื่องอะไรวะพี่ เรื่องที่เขาว่า สามีภรรยาก็ไปฮันนีมูนกัน
อืม
แล้วขากลับเขาประสบอุบัติเหตุก่อนแต่งงาน
อืมอืม
แล้วเขาตายทั้งคู่
อืม
มันก็ไม่แปลกนี่พี่มันก็มีเรื่องเยอะแยะไปผมก็ดูข่าวผมก็เจอเยอะแยะไปไอ้คนที่ว่าผัวเมียไปเที่ยวกันแล้วขากลับประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตก็มีเยอะแยะไป
ครับ
ที่พี่ฟ้าก็พูดต่อว่าเออ แต่บ้านเขาอยู่แถวนี้นะ
อืม
ผมก็อุ๊ย จริงไหมเนี่ยพี่โอ้โหด้วยความที่ว่าผมก็แบบ ดี เอ็น เอ ด้วยกับพี่แจ็คนะคือผมสรรหาอยู่แล้วเรื่องแบบเนี้ย
ครับครับ
พูดง่ายคือเอาเอาคอนเทนต์เราอยากได้คอนเทนต์
อา
พี่พาผมไปดูหน่อยได้ไหม
อา
เฮ้ย พี่ยักษ์เนี่ยค้านมาเลยว่ามึงเอาจริงเหรอ เอาจริง เฮ้ยเออเออได้เดี๋ยวผมพาไปแต่แค่ผ่านไปนะเว้ยแล้วผมก็แกล้งถามว่าแล้วบ้านเขาน่ากลัวไหมบอกเฮ้ยบ้านจริงๆเขาไม่ได้น่ากลัวนะ
ครับ อืม
บ้านเขาอยู่ติดถนนเลย
ครับ
แล้วระหว่างที่ผมขับไปเนี่ย พี่ฟ้าเขาก็พูดต่อว่า เฮ้ยเดี๋ยวคุณนึกออกแล้ว เรื่องนี้มันเคยไปทำหนังด้วยนะ
อืม
พี่แจ็คตั้งแต่ที่เขาพูดเมื่อกี้ว่ามันเป็นเรื่องของ
อืมอืม
สามีภรรยาและบ้านเขาอยู่กันเนี้ย
อืม อืม
มันมีเรื่องหนึ่งที่ผมนึกขึ้นมาในหัวเลยผมไม่รู้ผมจะพูดชื่อเรื่องชื่อหนังได้ไหม
อา ได้ดิ
ผมผมพูดได้ใช่ไหมพี่แจ็ค
ได้ดิได้ดิ
ตีสามสามดี
อาอาอาโอเค
ตอนเรือนหอคนตาย
อาอาโอเคโอเคนึกออกแล้วอืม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 
ที่ที่พี่เกสการก้าวเล่นนะครับ
ครับครับครับ
ผมนึกถึงเรื่องนั้นมาเลยแล้วในขณะที่หัวผมกำลังนึกถึงเรื่องนี้อยู่
อืม
กำลังจะถามพี่ฟ้าพี่ฟ้าก็พูดแทรกขึ้นมาเลยเขาบอกว่าเรื่องนี้ที่เคยเอาไปทำหนังไง
อืม
แต่พี่จำได้ว่าเรื่องอะไรผมก็เลยพูดเสียงไปเลยว่าตีสามใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหมพี่ได้เป็นตีสามสามดีก็บอกเออนั่นแหละใช่
อาอา
อย่างนี้เลย บ้านจริง เฮ้ยพี่โอ้โหมันยิ่งแบบจุดปลุกเร้าความเป็นคนชอบเรื่องผีในตัวผม
อา ครับ
โอเค เดี๋ยวให้ พี่ยักษ์พาไป
อืม
พี่ยักษ์ก็บอกว่าเนี่ย ขับไปถึงตรงทางเนี้ย มันจะเป็นถนนเส้นหนึ่งนะพี่แจ็คที่เชื่อมระหว่างถนนอีกเส้นหนึ่ง
ครับ
พอขับไปถึงปุ๊บ ตรงที่จะไปทางบ้านนะพี่แจ็ค มันจะเจอสี่แยกก่อนถ้าจะไปบ้านเขาเนี่ยต้องเลี้ยวซ้าย
อืม ครับ
แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ต้องการจะเลี้ยวซ้ายจะตรงไปเลยเนี่ยมันจะมีสะพานข้าม
ครับ
เหมือนเป็นสะพานข้ามแยกแต่ถ้าเกิดคุณจะเลี้ยวซ้ายคุณก็ต้องเบี่ยง
อืม
ผมก็เลยอ่ะเบี่ยงซ้ายไปแล้วก็เลี้ยวเข้าไปเพราะพี่ยักษ์เขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยป้าเขาก็ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ตรงข้ามกับบ้านหลังนี้
ครับ
เขาก็เลยพาผมเข้าไป ก็ไปเจอบ้านหลังนึงครับพี่แจ็คบ้านจริงๆบ้านผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นหลังเดียวกับที่เขาถ่ายทำตอนนั้นครับ
อืมอืมอืม
อยู่ตรงนั้นเลยแจ็คคือบ้านก็โอ้โถมากพี่แจ็คใหญ่มากใช้คำว่าคฤหาสน์ดีกว่า
ครับ
แล้วลักษณะของบ้านคือมันไม่เหมือนบ้านร้างอะคือมีไฟเปิดมีอะไรเปิดปกติหมด
อืม
เหมือนมีคนอยู่
ครับ
คือไม่พุ่งตรงนะพี่แจ็คไม่ได้ลบหลู่อะไรคือบ้านไม่ได้ดูน่ากลัวเลย
อืม
อ่าโอเคผมเห็นอย่างนั้นแล้วผมก็อ่าโอเคเราสมใจอยากแล้วก็เลยขับรถกลับ
ครับ
แล้วก็ไปส่งพี่ยักษ์
ครับ
กับพี่ฟ้าต่อ ระหว่างที่ ผมขับรถกลับมานะครับมันต้องผ่านทางเนิน
อืม
ในแยกตรงนั้น แล้วทีเนี้ยขากลับเนี่ยผมไม่ได้ต้องการที่จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วผมต้องการที่จะดิ่งตรงกลับบ้านเลยเพราะนั้นผมก็เลยใช้การข้ามสะพานที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ย ตรงทางข้ามสะพานเนี่ยนะแจ็คพอมาถึงจุดสูงสุดของสะพานเนี่ยมันจะเห็นหลังคาบ้านเขาแบบหลายๆด้วยความที่เขาบ้านเขาใหญ่ครับอยู่ขวามือ
อืม อ่า อ่า
พี่แจ็คผมเข้าใจความรู้สึกคนที่โดนผีหลอกอ่ะ
อ่า
คือตัวมันแบบ มันจะรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยฉันโดนผีหลอกแล้วนะ
ครับ
ตัวมันเกร็งแล้วนะพี่แจ็คแล้วแบบโอ้โหขอโทษนะพี่ขนน่ะมันตั้งมาตั้งแต่แบบต้นขาจน
อ่า
ไล่ขึ้นมาจนหัวเลยพี่แจ็ค ผมมองไปที่กระจกมองหลังซึ่งผมอยู่คนเดียวในรถเลยนะผมส่งทุกคนหมดแล้ว
ครับครับ
ผมเห็นเงาสองเงาครับพี่แจ็ค
อืม
นั่งอยู่ตรงเบาะด้านหลังผม
เบาะ
ซึ่งมันบอกได้รู้เลยว่า
เบาะรถ เบาะรถเราอะนะ
ครับในรถผมเลย
เออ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 
ซึ่งอันด้วยความที่ว่าผมต้องบอกว่ารถผมเนี่ยข้างหลังรถผมอะข้างคือผมจะขับอยู่ตรงฝั่งขวาและฝั่งขวาด้านหน้าด้านหลังผมเนี่ยผมจะแขวนพวกเสื้อสูทพวกเสื้อแจ็คเก็ตอะไรพวกเนี้ยฮะ
ครับ อืม
แขวนไว้มันจะคนมันจะนั่งไม่ได้
ครับ
คือตำแหน่งที่เขานั่งก็คือฝั่งประตูคนนั่งฝั่งซ้ายกับตรงกลางนะพี่แจ็ค เป็นเงาแต่มันไม่ได้แบบชัดขนาดนั้นนะพี่แจ็คแต่แบบผมว่า
อืมอืม
คือมันก็คือเงาอ่ะผมก็บอกโหเอาแล้วไงกูทำไงดีวะ ไม่น่าเล่นเลยผมที่เงี้ยไม่น่าเล่นเลยผมก็เลยนึกในใจบอก ผมไม่ได้ลบหลู่นะครับผมไม่ได้มีเจตนาไม่ดี
อืม อืม
ผมแค่อยากมาเห็นบ้านผมไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่ทั้งสิ้นผมเคารพท่านผมขอขอโทษนะครับถ้าผมทำอะไรที่ท่านทำให้ท่านไม่สบายใจ
ครับ
แล้ว เขาก็ค่อยๆจางหายไปพี่แจ็ค
อืมอืม
ผมขับต่อไม่ไหวอะพี่ผมต้องจอด จอดรถแบบตั้งสติแป๊บนึงว่าเฮ้ยจริงปะวะที่เจอเมื่อกี้
ครับ
ผมนึกในใจแล้วก็ค่อยๆรวมสติขับรถกลับบ้าน
อืม
และพอดีพอดีบังเอิญบังเอิญในวันนั้นนะพี่แจ็คมันเป็นวันที่ แก๊สรถเนี่ยมันถึงรอบที่ต้องเติมแล้ว
ครับ
ผมก็เลยแวะเติมก่อนถึงบ้านผมผมก่อนเข้าบ้านผมก็แวะเติมปั๊มแก๊สก็ดับเครื่องรถปกติโทรศัพท์ผมจะมีมีที่ที่เหน็บนะครับที่ติดโทรศัพท์ที่อยู่ตรงกระจกนะ
ครับ
ติดไว้ แต่ทีนี้ตอนที่ผมกำลังหันไปฝั่ง ฝั่งแก๊สฝั่งกับเด็กปั๊มนะ โทรศัพท์มันสั่น
อืม
ปรากฏว่าพี่ฟ้าส่งข้อความมาแต่ด้วยความที่ว่าเขาส่งมาหลายข้อความพี่แจ็คคือถ้าเราใช้โทรศัพท์เนี่ยถ้ามันเป็นหนึ่งสองสองข้อความเนี่ยมันยังแยกกันแต่ถ้าเกิดมันมากกว่าสามขึ้นไปแล้วเนี่ยมันจะไปซ้อนๆกันอยู่เป็นปึกเดียวกัน
ครับ อืม ครับ
ผมก็พอผมสั่งเสร็จผมก็เลยหันกลับมาดู แล้วผมก็เลื่อนไปดูไปเปิดดูว่าเฮ้ยพี่ฟ้ามีอะไรด่วนวะหรือว่าเขาลืมอะไรไว้ในรถผมก็หันไปดูอ้าวไม่มีนี่หว่าเขาไม่ได้ลืมอะไร
อืม อืม
พอผมเปิดไปดู พี่แจ๊ครู้ไหมว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับพี่ฟ้าคืออะไร
ครับ
คือมันไม่ได้เรื่องน่ากลัวพี่แจ๊คแต่มันน่าเหลือเชื่อตรงที่ว่า คือเขาส่งข้อความมาบอกผมว่าเขากลับไปที่บ้าน
อ่า
เขาก็เก็บกระเป๋าเก็บอะไรเสร็จเดินขึ้นไปหาแม่ แม่เขา นั่งอยู่ในบ้านเพิ่งอาบน้ำเสร็จกำลังหมักผมอยู่
ครับ
เขากำลังเปิดหนังเรื่องตีสามสามปี
อืม
ตอนที่เกสการก้าวตอนเปิดโรงพอดีแล้วพี่แจ๊ค
ครับครับ
คือ พี่พี่ฟ้าก็เลยเขาเขาเห็นงั้นเขาเลยส่งข้อความมาบอกว่า
อ่าอ่า
เขาโทษนะพี่แจ๊คเขาพูดในทำนองติดตลกว่า
อ่า
คือ มึงกับกูเพิ่งไปมา
อ่า
แล้วกูกลับมาแม่กูดูกูกลัวไหมให้ทาย
ครับ
เขาบอกว่าโอ้โห เนี่ยเป็นเรื่องก็ไปประมาณนี้พี่แจ๊คคือมัน
อืมอืมอืม
มันอาจจะไม่มันไม่ได้น่ากลัวมากนะพี่แจ๊คแต่มันดูแบบผมรู้สึกแปลกดี
ครับ เดี๋ยวนะไอ้ต้องบอกก่อนว่าบ้านลักษณะแบบเนี้ย ส่วนมากมีอยู่ช่วงหนึ่ง อืมมีอยู่ช่วงหนึ่ง มันจะเป็นช่วงที่มีการพูดถึง
ครับ
บอกต่อ เล่าขาน เขาว่า เขาเล่าว่า
ครับ
เกี่ยวกับบ้านที่ มีอย่างนี้นะฮะคู่รัก
ครับ
กำลังจะแต่งงานปรากฏว่าประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตทั้งคู่ บ้านหลังนั้นเป็นบ้านที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเรือนหอ
ครับ
ของคู่บ่าวสาวคู่นี้
อ่ะ ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับพี่แจ๊คถ้าถ้าถ้าผมไม่ผิดใช่ครับใช่
อ่า อ่านะฮะก็มีมีการ เก็บศพเอาไว้ในบ้าน
ใช่ใช่ครับใช่
เอาไว้ในเรือนหอนี้ คือจะบอกว่าข้อมูลเนี้ย
ครับ ใช่ครับ
มันกว้างขวางมากต้องบอกอย่างนี้ก่อน
ใช่ครับ
ผมได้รับข้อมูลเนี้ยในยุคนั้นสมัยนั้นอยู่กับพี่ป๋อง อยู่กับพ่อป๋องเดอะช็อค
ครับ
พี่พี่ป๋องก็พูดเหมือนกันว่าข้อมูลมันมหาศาลมากที่นั่นที่นี่ที่นู่นที่นี่เห็นบ้านหลังใหญ่ๆว่าเนี่ยบ้านหลังเนี้ยเขาว่ากันว่ามีศพอยู่ในบ้าน
ครับ ครับ
ผลสุดท้ายผมเคยไปดูผมเคยเข้าไปเคยได้รับอนุญาตเข้าไปหรือบางทีเขาไม่ให้เข้าไปก็มีเหมือนกัน
ครับ
แต่ไม่เคยเห็นกับตาสักครั้งหนึ่ง ว่าในบ้าน
ครับ
มีศพอยู่จริงๆมีโลงศพตั้งอยู่เหมือนกับในหนังเรื่องสุสานคนเป็นเหมือนกับในหนัง
อ่าอ่าครับครับ
ในหนังเรื่องตีสามไม่เคยเห็นกับตา เรื่องนี้คุณโอ๊ตบอกว่า
ครับ
เห็นเห็นบ้านแต่คุณโอ๊ตไม่ได้เข้าไปข้างใน
เห็นบ้านครับใช่ไม่ได้เข้าไปครับ
เออแต่
เพราะว่าบ้านเขาอยู่ติดถนนเลย
ได้ข้อมูลมาว่าเนี่ยเขาว่ากันว่า มีศพอยู่ในบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับนะถูกต้องเลยครับ ครับ
เออมันก็เลยกลายเป็นเรื่อง เรื่องที่บอกต่อกัน เรื่องที่ผมก็ยังไม่เคยเห็นกับตาไง
ครับ
เอ่อต้องถามว่าใครเคยเห็นกับตาบ้าง ตอนนั้นผมพยายามถามข้อมูลหลายๆคนเลยนะเฮ้ยมีใครเคยเห็นกับตาหรือเปล่าส่วนมากจะไม่มีใครเคยเห็นกับตา
ครับ ครับ
อืม นะฮะคือมันมันเป็นช่วงหนึ่งยุคหนึ่งที่เขามีการส่งต่อกันไม่ใช่ยุคโซเชียลสมัยนี้นะถ้าเป็นยุคนี้สมัยนี้พิสูจน์ง่ายเลย
นะครับอ๋อครับ
เออโทรศัพท์เครื่องหนึ่งถ่ายโป๊ป้าโป๊ป้าออกมาเห็นถูกไหม
ใช่ครับ เพราะในในสมัยก่อนเนี่ยอย่างที่พี่แจ็คว่ามันจะหาข้อมูลมันจะส่งต่อคือสื่อที่เร็วที่สุดสมัยก่อนก็คือโทรทัศน์
เออ ครับ ครับ อืมถูกต้อง
แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าโทรทัศน์ทุกช่องจะนำเสนอเรื่องนี้เพราะฉะนั้นคนที่อยากจะรู้เรื่องอะไรสักเรื่องนึงเนี่ยมันจะต้องมีแหล่งแล้วก็มีวิธีการที่มันแตกต่างกันไปใช่ไหมครับ
ครับ เออถูกต้อง นะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเรื่อง เรื่องบ้านที่มีศพอยู่ในบ้านอะไรอย่างนี้นะผมว่ามันก็กลายเป็นตำนานลี้ลับไปแล้วนะ ว่ายุคหนึ่งสมัยหนึ่งเนี่ยมันเคยมีเรื่องเล่าลักษณะแบบนี้เขาว่ากันว่า
ครับ
อยู่ในช่วงชีวิตของคนที่เออชื่นชอบไปดูผีดูอะไรพวกเนี้ย
ครับ
เออนะครับได้ฮะคุณโอ๊ตนั่นคือทั้งสองเรื่องหลอนทั้งโรงแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องหลังในตำนานนี่ทีมงานเราเป็นไง
ครับ
อ่า
โอ้โหขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
<laughs> ตั้งชื่อเรื่องให้เรียบร้อยคุณโอ๊ตครับขอบคุณมากๆที่วันนี้แวะเวียนมาเล่าเรื่องให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ครับด้วยความยินดีเลยครับพี่แจ็ค
ที่สำคัญคุณโอ๊ตดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ครับผมเช่นกันนะครับพี่แจ็คช่วงนี้สถานการณ์แบบน่าเป็นห่วงมากทั้งทีมงานทั้งพี่วีวีทั้งพี่แจ็คดูแลตัวเองนะครับจะได้มีรายการดีๆอย่างนี้ให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านที่ชอบเรื่องผีได้ฟังกันไปยาวๆเลยครับ
ได้ครับผม ถูกต้อง เช่นกันนะครับคุณโอ๊ต
ครับผมขอบพระคุณมากครับพี่แจ็ค
ครับผมขอบพระคุณครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หลังจากที่รับชมรับฟังจบแล้วอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลาก ดอท คอม สวัสดีครับ